ดีเจต้นหอมโผล่คอมเมนต์ปกป้องดีเจมะตูมค่ะหลังทนายชื่อดังโพสต์ Facebook สุดกำกวมแบบนี้จนทำเอาชาวเน็ตถล่มยับเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้กำลังกลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวเน็ตให้ความสนใจกันมากๆบนโลกออนไลน์ค่ะสำหรับกรณีที่หญิงสาวแสบรายหนึ่งค่ะนำชื่อพิธีกรชื่อดังอย่างดีเจมะตูมค่ะไปแอบอ้างเพื่อที่จะไปหลอกคนอื่นค่ะมาร่วมลงทุนเป็นการฉ้อโกงเขานั่นเองค่ะทำให้เกิดผู้เสียหายหลายรายมากเลยทีเดียวค่ะซึ่งก็มีผู้เสียหาย1รายก็คือคุณก้งค่ะที่สูญเสียเงินไปจำนวน8ล้านบาทให้กับหญิงสาวรายนี้ค่ะจนล่าสุดค่ะทั้งคู่ได้มีการแท็กทีมกันออกมาจับมิจฉาชีพเพื่อหาข้อเท็จจริงแถมสาวคนดังกล่าวค่ะยังมีคดีฉ้อโกงติดตัวอยู่อีกหลายคดีเลยค่ะจนกลายเป็นคลิปเดือดที่แชร์กันสนั่นบนโลกออนไลน์นั่นเองค่ะซึ่งต่อมาค่ะคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปแล้วกลายเป็นไวรัลภายในไม่กี่นาทีเท่านั้นค่ะทางด้านดีเจมะตูมค่ะได้มีการออกมาโพสต์ทางอินสตาแกรมชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นพร้อมกับชี้แจงเรื่องคลิปวิดีโอว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วมีดีเจมะตูมปรากฏอยู่ก็เพราะว่าหญิงสาวรายนี้ที่เป็นมิจฉาชีพนั่นแหละเป็นคนแอบอ้างชื่อดีเจมะตูมไปหลอกผู้อื่นมาลงทุนนั่นเองค่ะจึงเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปวิดีโอดังกล่าวต่อมาค่ะหลังจากคลิปวิดีโอดังกล่าวแล้วก็เรื่องราวนี้ค่ะถูกแพร่หลายออกไปทุกๆคนเนี่ยที่ได้ดูคลิปวิดีโอก็ให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากจนล่าสุดค่ะทางทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะทนายความชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook Fanpage ค่ะถึงกรณีดังกล่าวว่าน่าสงสารดีเจมะตูมนะครับน่าจะหลายข้อหาเลยที่โดนน่ะมะตูมนะครับทำให้มีชาวเน็ตจำนวนมากค่ะเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นภายใต้โพสต์นั้นอย่างหลากหลายเลยทีเดียวมีทั้งที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับความคิดเห็นของทนายความชื่อดังคนนี้ค่ะโดยหนึ่งในคอมเมนต์นั้นค่ะก็มีหนึ่งคอมเมนต์ของพี่สาวคนสนิทของดีเจมะตูมค่ะอย่างดีเจต้นหอมรวมอยู่ด้วยนั่นเองค่ะซึ่งดีเจต้นหอมเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าทีมผู้เสียหายค่ะนอกจากนี้ค่ะดีเจต้นหอมไม่ได้มีการเข้าไปตอบคอมเมนต์บวกหนึ่งใต้คอมเมนต์ของชาวเน็ตที่เข้ามาพิมพ์ค่ะว่าจะจับโจรแอบอ้างฉ้อโกงมันต้องใจถึงไม่งั้นโจรมันก็จะได้ใจหนีรอดไปหลอกคนอื่นได้ประชาชนเดือดร้อนใครกล้าลงมาช่วยได้บ้างมัวแต่มานั่งเข้าข้างโจรอยู่ได้มันหลอกคนไปทั่วมีใครป่าวประกาศให้ประชาชนระวังตัวไว้บ้างมันมาในรูปร่างแบบไหนกว่าจะตามหาตัวมันเจอไม่ง่ายนะคะตำรวจก็ยืนดูอยู่ ภายใต้คอมเมนต์นี้ก็เป็นคอมเมนต์ของดีเจต้นหอมค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์บวกหนึ่งนั่นเองค่ะ
ก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่เจอคอมเมนต์ถล่มไปแบบนั้นค่ะทางทนายชื่อดังยังไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับการโพสต์กำกวมแบบนั้นออกไปผ่านทาง Facebook ส่วนตัวของตัวเองนั่นเองค่ะเอาเป็นว่ายังไงเรามารอติดตามกันต่อไปดีกว่าว่าทางทนายชื่อดังเขาจะออกมาชี้แจงอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเกี่ยวกับสิ่งที่เขาโพสต์ลงไปนั่นเองค่ะและถ้ามีเรื่องราวมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์มาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ